คาเฟอีนช่วยกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานของร่างกายได้จริงไหม คำตอบคือจริงค่ะ คาเฟอีนจะกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนอะดรีนาลีน ซึ่งช่วยกระตุ้นการนำไขมันไปใช้เป็นพลังงานเพิ่มขึ้น และยิ่งถ้าในกาแฟที่เราดื่มนั้นเสริมแอลคาร์นิทีนเข้าไปเพิ่มด้วย ก็จะยิ่งช่วยกระตุ้นการเผาผลาญค่ะ แอลคาร์นิทีนทำหน้าที่เป็นเหมือนรถบัส ขนเซลล์ไขมันเข้าสู่เซลล์ต่างๆ เพื่อให้เซลล์ได้นำไปใช้เป็นพลังงาน ดังนั้นแอลคาร์นิทีนช่วยกระตุ้นการเผาผลาญได้อย่างดีสงสัยไปได้เลยว่าทำไมคนที่ดื่มคาเฟ่เซเว่นสูตรนี้ถึงหุ่นปั๊วปัง
จึง เลิก
ทุกคนกาแฟแก้วนี้มีพลังงานแค่ 70 แคลมีน้ำตาล
ไม่
มีแอลคาร์นิทีนด้วยสารสกัดแบบจุกๆ
และ
ดูแลทั้งผิวและ shape แม่นิจิดื่มมาตลอด 10 ปี รับประกันว่าใครๆก็ติดใจ แถมให้สำหรับคนที่อยากเผาเร็วขึ้นไปอีก trick คือทานคู่กับ Active X ตัวนี้ ถ้าเรื่องการเผาต้องมอบมงให้ Active X เขาเลย เพราะเขาเต็มไปด้วยสารสกัดกว่า 10 ชนิด ที่มีงานวิจัยรองรับออกแบบมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ บอกเลยนะ คนที่อยากได้ผลลัพธ์ปังๆ แล้วงบจำกัด ใช้ 2 ตัวนี้คู่กันไปได้เลยทานควบคู่การออกกำลังกายและคุมแคลด้วย ตอนนี้เขาจัดโปรอยู่ กดสั่งจากตะกร้าที่แม่นิจิแปะไว้ได้เลย